จะได้ปะ ซื้อขึ้นด้วย
ดันแล้วมันดันอุ้ยเหี้ยเต็มแป๊บแป๊บแป๊บ
เออเราเราต้องลงพร้อมกัน
ทำไงให้เห็นคนไกลๆน้อยลงนะ
ปรับปรับได้พี่
เฮ้ยข้างหลังมันดันมา
มีระยะมัน
โอ้ยหนีแป๊บ
โอ้โหเทปเตียนี่ยิงเพลินเลยเนี่ย
เฮ้ยมันหนีแล้วว่ะ
ล่อให้เราไปเปล่า
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรู้อะไล่อยู่ ไอ้คนขี่ม้ามึงตกม้าแน่ เรียบร้อยตกละ
โอ้
เอ้าเมื่อกี้มันยังเยอะอยู่เลยนะ
นี่มันสะพานแห่งความตายว่ะ
โหย เดี๋ยวจะไปต้อนตูด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดักว่ะ
เอาคนเอาคนไปต้อนตูดก่อน
เราลงมาได้แล้วเราลงมาได้แล้ว
รอ
เขาไปยืนอึนกันอยู่ข้างบนนะคนคนอื่น
รอดันเข้าไปได้เนี่ย ดันเข้าไปกันได้ไหมเนี่ย
ผมลืมแม่บอกว่ากระโดดลงพร้อมกันไปเลย เออมันโดดลงตามเต็มเลย
ไหนทำให้มันดันเข้ากันไปกันได้ ไม่เออมันต้องอย่างนั้น ตามไปด้วยเดี๋ยวรอก่อน
อยู่ไหนกัน
ตามจะมาตกมา ไหนโคตรเปรี้ยวไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่กลางวงไปเลยเนี่ย
โอ้ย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 จะตาย แป๊บแป๊บ หลบแป๊บหลบแป๊บ
ไอ้นั่นไอ้นั่นแม่งด่าด่าเราอ่ะ
ไป
เนี่ยไอเนี่ยมันบอกมึงมันสิวสิวไอสีน้ำเงิน
สิวไม่สิวไม่รู้แต่วันนี้บอสสองตัวละ
โอ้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 แป๊บแป๊บแป๊บ เกิดไกลเลยกู นายแม่งโคตรเปรี้ยวเลยเฮีย
อันแดงต้องอย่างนี้
<laughs> บอกนายทำยังไงก็ได้ให้มันดันเข้าไปได้อะแม่งวิ่งเข้าไปเลย
ไหนบอกจัดให้
ฆ่าไปสองตัวตายเลย เดี๋ยวขอซื้อยันคืนชีวิตก่อนไม่ไหวละเกลียดวิ่งว่ะ มีบอสอีกไหมเนี่ยหรือว่าหมดละ
หมดหมด
หมดแล้ว
ฝั่งละสองตัว
ได้ค่ายแล้วตอนนี้
เสียดายทั้งที่จะเก็บของได้โอ้โหโดนตีตายก่อน จังหวะ
ธรรมดา
ไม่เป็นไรถือว่าพวกเรายังได้อะ มันมาดักข้างหน้าว่ะ
พวกเราได้อะไรบ้างตอนเนี้ยที่ที่เก็บได้
ไหนรอก่อนไหนไหนรอก่อน มาละ
ดันแม่งเลย
มาแล้วกลุ่มมาแล้ว
ใครใครอยู่ที่เกิดมากเดี๋ยวรอมาเร็ว
อยู่ที่เกิดอยู่ที่เกิด
เร็ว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 
ขอกำลังเสริมหน่อย
เร็วเร็วรออยู่ข้างล่างโดดลงมา
ดันเลยดันเลยดันเลย
เร็วเร็วเดี๋ยวกูตายนะ
ตีไม่ไหวแล้ววะ
แดงมาบนแล้วครับ
ถึกแค่ไหนก็ไม่พอ
โอ้โห เรา skill สิบตัวไงก็นอนนะ แค่เปี้ยงอย่างเดียวนะมันตีนะโอ้โหตาย
บอกเลยถึกยังไงก็เอาไม่อยู่
ให้เข้าเลย
มีเกาะสะท้อนเหรอวะ
ไอ้โดนโดนฝาสัตว์โดนฝาเล่นอยู่
เดี๋ยวพี่ สองสองสิบอะเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะสองสิบอะอ่ะ โอ้ยโอ้ยโดนขวานเล่นโดนขวานเล่น โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหตายเลยกู มันโหมว่ะ
ลุงหลังโดนนะ บอกเลยงานนี้ไม่มีตัวตัว
มาช่วยตรงจุดเกิดหน่อย ไม่ไหวละ แม่งเยอะจัด
กำลังไปเสริม
User joined your channel.
ตายไงแล้ววะ
เล่นไปเล่นมาวิ่งวนกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ย
哈哈哈哈，好久不见了。
พีพีมาเหรอ
มาพี่เนสลง ไปพวกเรามาแล้ว
เฮ้ยโหหน้าหลังเลย
กำลังไปครับกำลังวิ่งไปครับ มามามาพีมา พีออกเก่าเลย
ชวนเลยชวนเลย มัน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 ต้อง warp ไป map ไหนอะ
อาวาตามก่อนแล้วก็กิจกรรมอ่ะ
นายดันดันดันทางสะพานเลยไป
โอเคโอเค
ลุย
ก็ ราชาปีศาจรวมกาย
ไปไปดันต่อเออโอเคพวก
เฮ้ยดันสะพานได้แล้วเว้ย
นายดันกลับหลังอะทางหลังอะ ทางที่มันดันมาที่เราตายเมื่อกี้
มาแก้แค้นแล้ว
ไปดันอยู่บ้านมันดีกว่า
อ๋อสะพานเคลียร์อย่างนี้
อุ้ยกลับหลังมากลับหลังมาตามพวกมาโอ้โห เรามาดักหน้าเกิดมันมั่งไอ้สัตว์
อุ้ย โอ้โหเยอะเยอะ
แต้ม status อิสระคืออะไรครับ
อุ้ยเหี้ยแหลก
ยังไงนะครับผม
แต้ม status อิสระมันคืออะไรครับ
เออเอายาเปลี่ยนเส้นเอ็นอ่ะพอเรากินใช่ไหมได้ point อ่ะ point มา up status เราอ่ะ
อ๋อผมเห็นแล้ว
พอเรากินเลเวลหนึ่งจนเต็มใช่ป่ะเราก็ต้องกินยาเปลี่ยนเอ็นเลเวลสอง
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย สูงสุดมันเป็นยาเลเวลสี่ตอนนี้
เรารวมกันก่อนไหมค่อยไป รอรออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้
นี่ไปไหนกันดีนะ
ไล่ฆ่าคน
อ๋อมีบอสแล้ว
บอสหมดละ
บอสหมดแล้ว
สบายใจ
แล้วนี่เหลืออันนี้หวดกันอย่างเดียว
อยู่ตรงที่โดดของมันนะ
เห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย
ยืนตั้งคันเลยนะนะคิวเดียวยืนเฝ้าจุดเกิดเลย
เออ
แต่มันเนี่ยร้องว่ะ ไม่ม้าไม่ไหวเลย
อะไรกันวะนะ
หลังดันหลังดันเข้ามา
หลังเหรอ
ฝั่งจุดเกิดเราอะ
จะมาช่วยดิ
เลยอะ
หมด
นี่ต้องอยู่กับยามาโตะไอ้ลุย ปะ
อยู่วันไหนไม่ผิดหวัง
ผิดหวังนะ ท่านขุนยังไม่ได้ฆ่าใครเลยวันนี้
<laughs> ฆ่าไปสิบตัวแล้วน่ะ
พี่เข้าไปจับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ถึงตัวเลยไปถึงมันตายแล้ว
เมื่อกี้รอบหนึ่งแล้วกูโดดพุ่งไปพุแค่นั้นแหละโอ้โห
ทางนี้ดีกว่าปะ
แม่งวิ่งสวนแล้วคน
นี่เรากำลังวิ่งไล่อะไรกันนะ
วิ่งหาพวกแดงครับเอ้ยเออวิ่งหาพวกแดงอะ
แต่มันไม่มีบอสเหรอครับแบบนี้
ออกไปทำ
มีครับตายไปแล้ว
กิจกรรม
สีมาช้าไปอ่ะ
ออกไปทำกิจกรรม
มันไม่ลงมาแล้วอ่ะ
มันจบแล้ว
พี่พี่ก็บอกมาแล้วทุ่มครึ่งรวมตัว
จบแล้วมันไม่ขึ้นแล้วพี่ ไม่มีคนแล้วทหารค่ายมันยอมแพ้
สีแดงไม่มาแล้ว
นี่นี่น้ำเงินชนะเหรอ
ตอนเนี้ยชนะ
นะ
บอสน้ำเงินได้หมดเลย
หมดแล้วมั้งแดง
กลับหมดแล้ว
skill เราได้ skill มาก็สุดยอดแล้ว
ใครได้อะไรบ้างครับ
นึกว่าแบบจะหวดกันโหดนานๆแบบนี้หน่อย
โอ้ถอยหมดเลยอะสีแดงอะ
โอ้เพิ่งเพิ่งเริ่มสิบแปดนาทีเอง
โอ้โหทุบพื้นเล่น คิวเราจริงๆมากันจริงมันก็ถึงนะยี่สิบ
ตอนนี้กี่คนแล้ว ไอซี่
เลยด้วยพี่จริงๆเลย
เออ ห้า สิบห้าสิบเก้าคน
ข้างหลังข้างหลัง
ลุยวันเดอร์เลอร์ลุย
ไม่มีอะไรแล้วนี่ครับ
ได้เราเราไม่ได้อัดคลิปแล้ววันนี้
นายอัดอยู่เปล่านายอัดปะ
ไอ้ยังโตอัดไว้
นายมันอัดทุกคลิปไปแหละอัดอัดทุกงานอ่ะ
ทุกงาน
ผมไม่ได้อัดด้วยผมเพิ่งมา
พี่หนึ่งเปิดแดงดิพี่หนึ่งเปิดแดงเลย
เย็น
แดงนี่หัวแตกได้นะฮะ
แต่นี่ยับเลยนะ
คือถ้าเปิดแดงแล้วล่อล่อจนหายแดงนะผมให้กราบเลยอะ วิ่งวนรอบแผนที่เลย
ไปหารอบที่แล้ว ด่าพวกกูไว้ซะยับไอสัตว์รอบนี้มึงยับ
มันอยู่ข้างบนว่ะ
ขึ้นไปเลย
ไม่กล้าลงอะ
เรียกเรียกมันลงมาหน่อย
พี่หนุ่มพี่หนุ่มตีกับเพื่อนเหรอ
พวกมันก็อยู่เยอะนะฝั่งมันอะแต่มันไม่กล้าลง
รอรวมหรือเปล่า กระโดดลงมาแล้ว
ใครมันบินเข้าไปวะน่ะ
ขึ้นไปเว้ยขึ้นด้วย
มีคนขึ้นไป
บินเข้าไปแม่งเลยไหม
โดดไม่ถึง
ไปไม่ได้ดิ
เมื่อกี้มันมีคนโดดไปได้นะ
ติดอ่ะ
หลังคานี่ยังไม่ถึงเลย
มันขึ้นมันไม่ได้มันห้ามขึ้น
เฮ้ยเนี่ยโดดเข้าไปได้เนี่ย โดดเข้ามาแล้วเนี่ยตาย
มีคนโดดเข้ามา
เอาเกมหลุดอะไรวะ
เฮ้ยมีคนเปิดแดงหรือว่ามันลงมาเนี่ย
หมดได้
โดดเข้ามาได้เนี่ยตายอยู่ในฐานมันอะ
เออเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อย ขึ้นไปไหม
แต่ต้องโดดซ้ายๆหน่อยนะ
หลุด
อยู่ดีตัวหลุดดับไปหมดเลย
โดดไปทำไมโดดทำอะไรอ่ะ
ก็เป็นภาพเป็นไง
ไปให้มันฆ่าละ
เฮ้ยมาได้จริงว่ะ โอ้เละเลย
อ้าวตะเล็กบ๊ายบาย
ยับยับ
กูกา
ผมก็โดดกลับเลย
เห็นแล้วสองคนอ่ะไปละ
แหมไอ้สัตว์กินยังกับโต๊ะจีน
อ่ามีคนโดดมา
ลงมายังไม่ถึงพื้นตายแล้ว
ลงมาวัน
มาคานเล่นให้หมดหน่อย นุ่มอย่างกับโตโต้
ที่นอนเหรอ
ดินนี่แหละ
ต้องบินเข้าไป
ไม่บินนะเมื่อกี้
ต้องกดบินเข้าไปอ่ะ
เมื่อกี้กูลองบิน ลงมาแม่งหน้าทิ่มไม่บินแหละ ขึ้นยังหงลงยังหมาเนี่ยเขาว่านะ
อ้าวซาเล้งเข้าไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> มันนอนนี่อ่ะ
นอนปะเข้าไปนอนปะ
โอ้โห skill กันใหญ่เลย
โอ้ ชาร์จพลังแป๊บ อืม
คือไปกระโดดไปได้นะแต่ไปก็ไปได้
<laughs> ดิวเราเข้าไปอีกคนละ
เดี๋ยวผมไปอีกรอบหนึ่งตอนแรกผมไปรอบหนึ่งผมก็กระโดดกลับมาหนีเพราะแม่งโดนลุม
สวยแอบไปตรงนั้นข้ามมัน
โอ้ยมันไม่ลงแล้วเนี่ย ไอ้หมา
มาแล้ว
กระโดดกลับแล้ว
มาแล้ว
ตากผ้าดีกว่า
โอ้ตายตาย
อยากกระโดดติดกำแพงให้มากอ่ะกระโดดเว้นระยะห่างกำแพงหน่อยเพราะมันจะชนแล้วก็กระโดดสูงๆให้สุดก่อนแล้วก็กด enter
เอาเถอะออกเถอะไม่ลงมาแล้วล่ะพี่ใหญ่ไม่มีอะไรมีแต่คิวเล็ก
ๆมา
ย้ายย้าย
ไปทำ quest กันดีกว่า